สวัสดีค่ะ รถยนต์เสร็จแล้วนะคะ
สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงวันนี้ส่งงานรถแจ๊สกันนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกตัว Dryfit Ceramic เอช ดี Plus นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้ง บานหน้าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบคันเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้มนอกสว่างในทัศนวิสัยในการขับขี่ดีนะครับ ตัวนี้บล็อกรังสีผลิตอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ลดความร้อนรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น generation สองของแบรนด์ Dryfit นะครับ ก็เนื้อฟิล์มดำเข้มสวยนะครับ ด้านนอกนะครับ ด้านในใสเคลียร์นะครับ ละเอียดนะครับ ขับขี่ได้มั่นใจนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่บล็อกรังสีผลิตอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ก็ อันนี้ก็มาทดสอบเอ่อฟิล์มเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Dryfit Ceramic เอช ดี Plus นะครับ เอ่อตัวนี้เป็นตัว Generation สอง นะครับ ที่ทาง Dryfit เอ่อนำเข้ามานะครับ ก็ตัวนี้บล็อกรังสีอินฟราเรด ได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ แสงส่องผ่าน ห้าจุดเจ็ด นะครับ เนื้อฟิล์มไม่มืดมากนะครับ สว่างใสนะครับ ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บล็อกรังสีอินฟราเรดอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ด เลยนะครับ ตัวนี้ ช่วยบล็อกคลื่นความร้อนจากภายนอกได้ดีเยี่ยมนะครับ บานหน้าเป็นเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบคันเป็นเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื้อฟิล์มใสเคลียร์ละเอียดนะครับ ใสวิ้งเลยนะครับ สีไม่หลอกตานะครับ สีฟิล์มตัวนี้ สีฟ้าเป็นสีฟ้า สีขาวเป็นสีขาวนะครับ สีเหลืองเป็นสีเหลือง เนื้อฟิล์มด้านในนี่ สว่างใสนะครับ ถึงจะเป็นเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขับง่ายนะครับตัวนี้ บานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดฟิล์มกรองแสงมาตรฐานนะครับ นึกถึงศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงนะครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สาม หก ครับ ศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับทางร้านนะครับ เราอยู่ซอยศรีนครินทร์ ห้าสิบสาม นะครับ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ติดต่อเข้ามาปรึกษางานฟิล์มกรองแสงได้นะครับ ทั้งอาคารและรถยนต์นะครับ ขอบคุณครับที่ใช้บริการ